สวัสดีครับทุกคน Q Like ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่สวนเพลินจิตนะครับพาทุกท่านมาพบกับด่านเก็บค่าผ่านทางโครงการ ONE BANGKOK โครงการระดับแสนล้านของประเทศไทย ซึ่งน้อยคนนะครับจะเคยเห็นบรรยากาศจากมุมนี้ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน โดยตัวด่านเก็บค่าผ่านทางในจุดนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด มีการทดสอบในส่วนของระบบไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย หรือว่าสวนเพลินจิต ด้านขวามือของผมก็เป็นที่ตั้งของถนนดวงพิทักษ์ และบริเวณสวนแห่งนี้นะครับก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างถนนดวงพิทักษ์กับทางรถไฟ ถัดออกไปนะครับด้านข้างของทางรถไฟก็จะเป็นที่ตั้งของทางพิเศษเฉลิมมหานคร ซึ่งจากจุดที่ผมอยู่ในจุดนี้ก็ต้องเดินเข้าไปร่วมๆ1 กิโลเมตรเลยครับเพื่อที่จะไปอัปเดตในส่วนของด่านเก็บค่าผ่านทางโครงการระดับแสนล้านของประเทศไทย โครงการ ONE BANGKOK สำหรับเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ในจุดนี้นะครับก็คือแนวของสวนเพลินจิต ส่วนที่มีความยาวอยู่ที่ 2.2 กิโลเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ 6 เมตร ซึ่งก็จะยาวตั้งแต่ฝั่งของถนนพระรามที่ 4 ไปจนถึงฝั่งของถนนสุขุมวิท ส่วนในวงกลมสีส้มก็จะเป็นในส่วนของด่านเก็บค่าผ่านทาง และในวงกลมสีเหลืองก็จะเป็นในส่วนของอุโมงค์ที่จะลอดใต้ซอยปลูกจิต ในสวนแห่งนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ น้ำดื่มให้บริการ รวมไปถึงมีไฟส่องสว่างกล้องวงจรปิด และก็มีที่นั่งรวมไปถึงถังขยะให้บริการด้วยครับ ระหว่างทางที่ผมกำลังจะเดินไปที่ด่านเก็บค่าผ่านทางโครงการวันแบงค็อกผมเองก็จะเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมในจุดนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันไปด้วยครับ จากจุดนี้มองข้ามทางพิเศษเฉลิมมหานครไป ก็จะพบกับแฟลตต่างๆนะครับที่อยู่ภายในชุมชนบ่อนไก่ ส่วนถัดออกไปก็จะเป็นในส่วนของโครงการวันแบงค็อกซึ่งตอนนี้ก็มีตึกสูงขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับโครงการวันแบงค็อกก็ได้ลงทุนโดยบริษัท TGC Asset ประเทศไทย ร่วมทุนกับบริษัท Fraser Property Holding ประเทศไทยจำกัด บริษัทในเครือของคุณเจริญสิริวัฒนภักดี ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 104 ไร่ งบประมาณในการก่อสร้างก็จะอยู่ที่ 1.2 แสนล้านบาท ตัวโครงการก็จะตั้งอยู่บริเวณแยกวิทยุติดกับถนนใหญ่ถึง 2 เส้น ก็คือถนนวิทยุกับถนนพระรามที่ 4 ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ตั้งเดิมของสวนลุมไนท์บาซ่านั่นแหละครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงในส่วนของการยาสูบแห่งประเทศไทยนะครับ ทางเข้าในจุดนี้ครั้งที่ผมมาก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะ แต่มาตอนนี้ก็ก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ภายในสวนเพลินจิตแห่งนี้ก็มีการเปิดประตูจุดนี้เอาไว้ สามารถเดินข้ามเข้าไปสู่การยาสูบแห่งประเทศไทยได้เลยครับ ส่วนถัดจากจุดนี้ไปก็จะเป็นในส่วนของสวนเบญจกิติ ด้านนี้ก็จะมีประตูทางเข้าเช่นกัน และในส่วนของสวนเพลินจิตแห่งนี้ก็มีการเปิดประตูเอาไว้ที่จุดนั้นเช่นกันครับ ตอนนี้ผมเองก็เดินมาได้เกือบจะครึ่งทางนะครับ ก็ใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้วนะ ยังไงเรามาเดินกันต่อครับ ใกล้จะถึงในส่วนของด่านเก็บค่าผ่านทางโครงการระดับแสนล้านของประเทศไทย โครงการวันแบงค็อกแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามในจุดนี้ก็เป็นประตูเข้าไปสู่สวนเบญจกิติ ซึ่งก็จะเปิดประตูเล็กๆเอาไว้นะครับ ประตูใหญ่ยังปิดเอาไว้อยู่ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีทางข้ามไปเช่นกันครับ แฟลตด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นแฟลตสุดท้าย ถัดจากจุดนี้ไปก็จะเป็นในส่วนของด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงด่านเก็บค่าผ่านทางโครงการวันแบงค็อกนะครับ จุดนี้เองก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับทางพิเศษเฉลิมมหานคร จากจุดนี้ที่เราสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวด่านตอนนี้ก็เริ่มมีการทดสอบในส่วนของระบบไฟ ส่วนบางมุมนะครับ เดินจากจุดนี้ถัดไปไม่ไกลสักเท่าไหร่ก็จะเห็นเลยนะครับว่าตัวด่านตอนนี้ก็เริ่มมีการติดตั้งในส่วนของกล้องวงจรปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนในด้านข้างของตัวด่านเก็บค่าผ่านทางในจุดนี้ ที่เราเห็นเป็นหลังคาโค้งๆทางด้านหน้า จุดนั้นเองก็จะเป็นในส่วนของโปโลฟุตบอลพาร์คเป็นสนามฟุตบอลในร่ม และบริเวณด้านหลังมองถัดออกไปก็จะเห็นในส่วนของอาคารนิมิตหลังสวนด้วยครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าโครงการวันแบงค็อกก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่มากถึง 104 ไร่ และภายในโครงการก็มีอาคารมากถึง 10 อาคาร และอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ภายในโครงการนี้ด้วยครับ และด้วยโครงการที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ และอยู่ทำเลที่ตั้งใจกลางเมือง ซึ่งมีปัญหาเรื่องการจราจรติดขัด จึงทำให้กลุ่ม CTC ลงทุนก่อสร้าง ทางเชื่อมเข้ากับโครงการวันแบงค็อกเพื่อบรรเทาปัญหา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ขอสร้างอุโมงค์ทางเชื่อมรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีลุมพินี บริเวณหัวท้ายสถานีทะลุเข้ากับตัวโครงการสำหรับอุโมงค์ทางเชื่อมจากตัวโครงการวันแบงค็อกที่จะมาเชื่อมกับทางพิเศษเฉลิมมหานคร โครงการนี้เองก็เกิดจากคณะอนุกรรมการประสานงานบริหารการจราจรในทางด่วน มีมติให้กทพ.ศึกษาโครงการเพื่อแก้ปัญหารถติดบริเวณทางขึ้นลงถนนพระรามที่ 4 แยกบ่อนไก่ และโครงข่ายถนนโดยรอบ ได้แก่ถนนพระรามที่ 4 และถนนวิทยุ เป็นทางเลือกสำหรับผู้ใช้ทางด่วน โดยไม่ต้องอ้อมไปวิ่งบนถนนพระราม 4 โดยไม่เก็บค่าผ่านทางเพิ่ม ยังเก็บในอัตราเดิมที่ 50 บาท โดยโครงการจะเป็นทางเชื่อมรูปแบบถนนระดับดินขนาด 2 ช่องจราจร มีจุดเริ่มต้นบริเวณถนนวิทยุ มุ่งหน้าไปทางตะวันออก เมื่อผ่านแยกถนนปลูกจิต จะสร้างเป็นอุโมงค์ทางลอดขนาด 2 ช่องจราจร เพื่อไปเชื่อมกับทางพิเศษเฉลิมมหานคร ก็คือบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางทางด้านหน้าที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ครับ ทางเดินยกระดับด้านหน้าจุดนี้ไม่สามารถเดินไปได้ครับ เขาบอกว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่ ผมเองก็เสียดายนะ กะว่าจะเดินขึ้นไปถ่ายบริเวณด้านบน ถ้ามองย้อนมาที่บริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางก็จะเป็นมุมมองที่สวยมากเลยครับ แต่ว่าก็เดินไปไม่ได้นะ เพราะเขาอยู่ระหว่างการปรับปรุง จากจุดนี้มองเข้าไปภายในสวนเบญจกิติก็เห็นในส่วนของสกายวอล์กที่บริเวณด้านในด้วยครับ แต่ช่วงเวลาที่ผมมาถ่ายคลิปก็ประมาณบ่าย 3 อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะ ถ้าเป็นช่วงเย็นสกายวอล์กในจุดนี้ก็จะมีคนมาใช้บริการเยอะมากเลยครับภายในสวนเบญจกิติ ผมเชื่อว่ามุมมองที่ผมพาทุกท่านมาชมในวันนี้ในส่วนของด่านเก็บค่าผ่านทาง มุมมองจากฝั่งของสวนเพลินจิต เป็นมุมมองที่หลายๆท่านยังไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมเองก็เลยเก็บบรรยากาศมุมมองจากจุดนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกัน เอาไว้ถ้าจุดนี้มีความคืบหน้ายังไง หรือเปิดให้บริการเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายต่อไปก่อนนะครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ